That ass back like a boom, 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 boom.
รายงานผลฟุตบอลที่น่าสนใจ รายงานถูก รายงานไว ต้องที่ทีเด็ดเซเว่นมัมเท่านั้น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 
ผลฟุตบอลที่น่าสนใจประจำคืนวันศุกร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ มีดังต่อไปนี้ ผลฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีก เอ จี เอฟ อาร์ฮุส เสมอมิดทิลแลนด์ หนึ่งหนึ่ง นอร์ทเยรันชนะอันบรอก สามศูนย์ ผลฟุตบอลเดนมาร์กดิวิชั่นหนึ่ง เวนเดเซล ชนะโรสไค สามศูนย์ ฮาวิโดฟเบล ชนะเฮอร์โฟเก้โคเก้ หนึ่งศูนย์ บี เก้าสาม โคเปนเฮเกน เสมอ โคลดิ้ง ไอ เอฟ ศูนย์ศูนย์ ผลฟุตบอลนอร์เวย์เอลีเตเซเรียน โบโดกริมชนะออดบีเค สามหนึ่ง ผลฟุตบอลสวีเดนออลสเวนคาน ไอเคซิลิอุส เอฟเค แพ้มันโบ สามสี่ ผลฟุตบอลฟินแลนด์ยาโคเนน โอ แอล เอส อูลู ชนะ เอฟ ซี วาจาโคสกี้ สองหนึ่ง ผลฟุตบอลฟินแลนด์แคคโคเนน เปโปและพิเลนตา ชนะแอตแลนติสอาคาเดเมีย สามหนึ่ง คีเฟนเฮลซิงกิ เสมอไมป้า สองสอง ผลฟุตบอลเยอรมันลีจีโอแนลลีกบาวาเรีย เอส พี วี จี จี อันบาก แพ้เนิร์นแบกสมัครเล่น หนึ่งสี่ ชเวนเฟิร์ส ศูนย์ห้า ชนะ ที เอส วี อัพสแตท สองศูนย์ ที เอส วี ชวาเบิร์นอัลบวก ชนะวิกตอเรีย อัชชาฟเฟนเบิร์ก สองหนึ่ง ผลฟุตบอลโปแลนด์ลีกาวัน โปโลเนียวอร์ซาวา แพ้สนิกพูสโค ศูนย์หนึ่ง ออด้าโอโปเล่ แพ้ลัชชอโซ ศูนย์สอง ผลฟุตบอลสวิสชาเลนจ์ลีก ชาฟเฮาเซนแพ้ อีทอยเล่กาลูช เอฟซี สองสาม นูชาเตลซามัก ชนะ เอฟซี สเตทลาวซาเนอูซี สามสอง อาลัว แพ้ ทูน หนึ่งสาม ผลฟุตบอลนอร์เวย์ดิวิชั่นสอง สเคียตฟุตบอลชนะ อันตา สามสอง ผลฟุตบอลโปแลนด์เอ็กสแตร๊กลาซ่า จากยาโลเนีย ไบลิสต็อก ชนะ พุซานีโปโลไม สองศูนย์ สแลชโวคอล เสมอ เลเชียกอเดน หนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอลบัลแกเรีย เฟิร์ส โปรเฟสชั่นแนล ฟุตบอล ลีก เชอร์โนโมเรวานา เสมอ เอฟซี ซีเอสเคเอ หนึ่งเก้าสี่แปด โซเฟีย ศูนย์ศูนย์ เอฟซี ครูมอฟกา ชนะสลาเวียโซเฟีย หนึ่งศูนย์ ผลฟุตบอลเซอร์เบียซูเปอร์ลีกา เรดนิกกี้ หนึ่งเก้าสองสาม แพ้ เอฟเค เซลเยนิกาปันเซโว สองสาม นาพรีแดกครูเซวัก แพ้ ปาติซานเบลเกรด ศูนย์หนึ่ง ผลฟุตบอลสโลวีเนียลีกาหนึ่ง โอลิมปิจาลจุบจาน่า ชนะ เอ็นดีไพรโม สองศูนย์ ผลฟุตบอลลัตเวียเวอร์ลีกา ลีกาเอฟซี ชนะ เอฟเอสเยลกาวา หกหนึ่ง ผลฟุตบอลออสเตรเลียนิวเซาท์เวลส์พรีเมียร์ลีก แมนลี่ยูไนเต็ด แพ้ มาโคนีสเตนไลออน ศูนย์หนึ่ง ผลฟุตบอลออสเตรเลียวิกตอเรียเนชั่นแนลพรีเมียร์ลีก เซาท์เมลเบิร์น แพ้ แดนเดนองซิตี้ หนึ่งสอง เมลเบิร์นไนท์ชนะ อันโตนาเมจิก สองหนึ่ง ผลฟุตบอลออสเตรเลียควีนแลนด์เนชั่นแนลพรีเมียร์ลีก ควีนส์แลนด์ไลออน เสมอ เรดแลนด์ยูไนเต็ด ศูนย์ศูนย์ ผลฟุตบอลอียิปต์คัพ อัลอาลีไคโร ชนะ เอแอลลูมิเนียม เอสซี หนึ่งศูนย์ ผลฟุตบอลเอสโตเนียพรีเมียมลีกา แทมเมกาตาตู ชนะ ฟลอราทัลลิน สองศูนย์ นอมเม่ยูไนเต็ด แพ้ เจ เค นอมเม่คราจู ศูนย์สี่ ผลฟุตบอลออสเตรเลียฟุตบอลควีนแลนด์พรีเมียร์ลีกหนึ่ง เซาท์ไซด์อีเกิลเอฟซี ชนะ มอร์ตันซิตี้ เอ็กเซลซิเออร์ทู ผล ห้าหนึ่ง ผลฟุตบอลอินโดนีเซียเพรซิเดนท์คัพ เปอร์ซิบบันดุง ชนะ พี เอส เอ็ม มากาซา สองศูนย์ บอร์เนียวเอฟซี พูซามาเนีย ชนะ เปอร์ซิสโซโล สองศูนย์ ผลฟุตบอลลิทัวเนียเอลีก เดอะซิสกายเทลซีอิ แพ้ เอฟซี เฮลเกลแมน ศูนย์สอง ผลฟุตบอลไอร์แลนด์ เอฟ เอ ไอ คัพ โคฟแลนด์เบอร์ แพ้ เคอรี เอฟซี ศูนย์สอง ดร็อกเฮดายูไนเต็ดชนะ ดันดอก สองหนึ่ง โบฮีเมียนชนะแชมร็อกโรเวอร์ หนึ่งศูนย์ วอเตอร์ฟอร์ด เอฟซี ชนะค็อกฮิลเซลติก สองหนึ่ง แอตโลนทาวน์ชนะ ลิงมาฮอนแรงเจอร์ หนึ่งศูนย์ ทริตตี้ยูไนเต็ดเสมอ ครินบาแรกยูไนเต็ด ศูนย์ศูนย์ กรันเวย์ยูไนเต็ดชนะลองฟอร์ดทาวน์ หกศูนย์ ผลฟุตบอลโรมาเนียซูเปอร์ลีกา เอฟซีโปลิเทนิกาไอซีชนะโบโตซานิ หนึ่งศูนย์ ยูนิเลียสโลโบเซีย เสมอ เอฟซีเอสบี สองสอง ผลฟุตบอลออสเตรเลียแทสเมเนียเนชั่นแนลพรีเมียร์ลีก ลอนเชตันยูไนเต็ดเอสซี แพ้ริเวอร์ไซด์โอลิมปิกเอฟซี ศูนย์ห้า ผลฟุตบอลไอร์แลนด์วูเมนพรีเมียร์ลีก ทอเคเออาคูเรลิหญิง แพ้ไวกิงเกอร์เรยาวิกหญิง ศูนย์สอง ผลฟุตบอลเช็กเฟิร์สลีก สปาร์ตาปราก ชนะ เอฟเคพาดูไบ สองหนึ่ง ผลฟุตบอลออสเตรเลียวิกตอเรียพรีเมียร์ลีกหนึ่ง นอร์ทคอกซิตี้ เสมอ เวอร์ลีบีซิตี้เอสซี หนึ่งหนึ่ง เบนเทิลไลท์กรีนส์ แพ้ แคโรไลน์สปริงจอสคอส ศูนย์หนึ่ง ผลฟุตบอลออสเตรเลียฟุตบอลนิวเซาท์เวลส์ลีกหนึ่ง เนเปียนเอฟซี แพ้ ดันวิชฮิลเอฟซี ศูนย์ห้า ผลฟุตบอลยูฟ่ายูสิบเก้าแชมเปี้ยนชิพในนอร์เทิร์นไอร์แลนด์ เดนมาร์ก ยูสิบเก้า แพ้ฝรั่งเศส ยูสิบเก้า สองสี่ ตุรกี ยูสิบเก้า เสมอสเปน ยูสิบเก้า หนึ่งหนึ่ง ผลฟุตบอลเอเชียน ยูสิบเก้าแชมเปี้ยนชิพในอินโดนีเซีย มาเลเซีย ยูสิบเก้า ชนะ บรูไนดารุสซาลาม ยูสิบเก้า สิบเอ็ด ศูนย์ ไทยแลนด์ ยูสิบเก้า ชนะสิงคโปร์ ยูสิบเก้า สองหนึ่ง สนใจลงพื้นที่โฆษณาติดต่อทีเด็ดเจ็ดมัม แอท จีเมล ดอท คอม ทีเด็ดเจ็ดแม่รายงาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆช็อตเด็ดๆ by ทีเด็ดเจ็ดแม่นะครับ